สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง เอ็น ดี เค Channel นะครับ วันนี้นะครับผม ผมจะมาบอกเหตุผลนะครับ ที่ผมเลิกเล่น TikTok นะครับ ซึ่งก็ ตอนนี้ก็ยังมีผู้ติดตาม ห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่นะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูก็ไปดูได้นะครับ
เย
ตอนนี้ผ้มได้เลิกทำ TikTok ไปแล้วนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าพื้นที่ผมมันโทรศัพท์ผมมันน้อยนะครับทำให้ผมจำเป็นต้องลบ TikTok นะครับ เพราะ TikTok มันใช้พื้นที่เยอะ ตอนตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาทำ YouTube แทนนะครับ ก็ติดตามก็ด้วยนะครับ ชื่อช่อง เอ็น ที ที เค Channel นะครับ
และอย่าลืมติดตามช่องผมด้วยครับ เค เอ็น เค Channel นะครับผม ช่องผมชื่อว่าอะไรนะ
นี่ครับ ช่อง TikTok ผมครับ ของของของแท้ต้องต้องมีเชื่อมต่อกับ YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปให้ดูนะครับ อันนี้คือ Twitter ผมนะครับ แล้วก็นี่ก็
มีเสียง
นี่นะครับ นี่ช่องผมนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ